One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับโตโต้เทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้กำลังลงบ้านกันพาทุกคนไปเที่ยวหนึ่งวันตามไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ลงบ้านมาแล้วนะคะ ตามไปเที่ยวกับโตโต้กับพ่อใหญ่หนึ่งวันนะคะ ได้ยินว่าวันนี้อากาศช่วงบ่ายอาจจะถึง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาได้ค่ะ ช่วงนี้ก็รีบออกหาแสงแดดหาเลาะกันนิดหนึ่งค่ะ จะพาไปที่ไหนตามไปด้วยกันเรื่อยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าสถานีรถไฟแล้วนะคะ เราเดินทางกันด้วยรถไฟราวๆสองชั่วโมงกว่าได้ค่ะทุกคนค่ะ ตามไปเที่ยวกับโตโต้หนึ่งวันนะคะ รถไฟกำลังมาจากเยอรมนีค่ะกำลังเข้าสถานีจ้ะ เมืองติดเขตชายแดนเยอรมันนะคะ เข้ามาในสถานีรถไฟแล้วนะคะ เดินทางไปด้วยกันค่ะ รถไฟรอเราแล้วค่ะนู่นด้านในนู่นค่ะคันสีเหลืองยาวๆอยู่นู่นสักครู่เดียวนะคะ จะเข้าไปเพราะใหญ่ซื้อกาแฟอยู่ค่ะ เราก็เหมารถคันยาวๆนี่ค่ะไปเที่ยวกันแบบส่วนตัวส่วนตัวนะคะ ผู้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ผู้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ช่วงเช้าด้วยนะคะ ตอนนี้รถไฟก็ออกจากสถานีแล้วนะคะ วันนี้โตโต้จะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมจ้า เราจะนั่งรถประมาณสองชั่วโมงกว่าๆก็จะถึงเมืองหลวงของประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ ตอนนี้เราถึงเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่เห็นอันดับแรกก็คือลำคลองนะคะเมืองหลวงสลับลำคลองน้อยใหญ่ค่ะเดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันรอบๆเมืองนะคะ นี่แหละค่ะเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมย่านผู้คนอาศัยอยู่นะคะร้านค้าต่างๆร้านขายของฝากร้านขายดอกไม้ค่ะ พ่อใหญ่ก็เดินไป เราก็เดินตามหลังไปค่ะระวังที่สุดคือจักรยานนะคะ อากาศก็พอดีคลึ้มพอดีลมนะคะ มืดนิดหนึ่งค่ะถ้าอากาศยี่สิบองศาต้นๆสำหรับฝรั่งเขาก็ถือว่าอากาศดีนะคะ เดี๋ยวรออีกสักนิดบ่ายๆอาจจะมีแสงแดดค่ะ นี่แหละค่ะกิจกรรมยามว่างของเขาเมืองที่มีลำคลองแม่น้ำก็จะมีกิจกรรมล่องเรือค่ะเป็นครอบครัวบ้างเป็นเพื่อนฝูงบ้างก็ว่ากันไป เดี๋ยวจะพาทุกคนวนไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ค่ะ สำหรับส่วนตัวตัวตัวเองก็อยากจะมาปีละครั้งนะคะช่วงฤดูร้อนนี่แหละค่ะ เมืองใหญ่แบบนี้ก็จะมีรถรางนะคะหลากหลายเมืองของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็มีรถรางวิ่งรอบๆเมืองค่ะหรือว่ารถทรัมนั่นเองค่ะตามไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะพาเลาะเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมหนึ่งวันค่ะ หนึ่งวันค่ะ ตามกันไปเรื่อยๆนะคะให้ทุกคนได้ชมรอบๆเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมกับวันนี้ค่ะเมืองหลวงสลับลำคลองน้อยใหญ่และแม่น้ำนะคะ เลาะเมืองทางนู้นทางนี้ค่ะทุกคนผสมผสานกันทั้งบ้านเรือนประชาชนรอบๆเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมให้ทุกคนได้ชมไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะเหนื่อยกันแล้วค่ะ สำหรับรูปปั้นที่ทุกคนมองเห็นอยู่นั้นคืออนุสาวรีย์ของแรมบันเขาเป็นศิลปินแห่งชาติของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะเป็นศิลปินระดับโลกค่ะ มีพิพิธภัณฑ์หลากหลายที่ของฮอลแลนด์นะคะแสดงภาพวาดที่เขาทำขึ้นตั้งแต่หลายปีมาแล้วค่ะ ย่านร้านอาหารคาเฟ่ผู้คนแน่นมากนะคะแต่ละร้านค่ะเพราะว่าอากาศดีนะคะวันนี้ค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะช่วงนี้เป็นช่วงท่องเที่ยวของยุโรปค่ะเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมก็เป็นเมืองขึ้นชื่ออันดับต้นๆของยุโรปเช่นกันนะคะสำหรับการท่องเที่ยวการเยี่ยมชมต่างๆนะคะ พาทุกคนชมรอบๆก็ว่าได้นะคะวันนี้สำหรับทั้งย่านช้อปปิ้งทั้งย่านผู้คนอาศัยสำหรับ นักท่องเที่ยวชมลำคลองลำธารต่างๆนะคะ ผสมผสานกันไปโบสถ์เก่าแก่ก็นู่นค่ะ ตั้งเธอเลยอยู่กลางเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะนู่นค่ะ ด้านหน้าที่ทุกคนมองเห็นอยู่นี้คือโรงหนังเก่าแก่ของเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะติดกับที่ขายชีสนี่ค่ะ บ้านชีสก็ว่าได้นะคะ รถรางกำลังมาค่ะต้องระมัดระวังนะคะ รถรางวิ่งผ่านเส้นนี้ค่ะ มาถึงลำคลองหรือว่าแม่น้ำแล้วค่ะตรงที่ลำคลองมาบรรจบกันนะคะ สวยงามทุกครั้งค่ะไม่ผิดหวังมาเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะ ผู้เฒ่าเหนื่อยแล้วค่ะ ย่านกลางเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมก็ว่าได้ค่ะทั้งผู้คนข้ามถนนทั้งรถทั้งจักรยานนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมากก็ว่าได้ค่ะช่วงนี้ สำหรับเรือลำนี้ก็เป็นเรือนักท่องเที่ยวนะคะสำหรับใครอยากจะร่องเรือรอบๆเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมก็เชิญได้เลยนะคะ ดูวิวทิวทัศน์จากเรือขึ้นไปด้านบนค่ะใช้เวลาราวๆชั่วโมงกว่าหรือว่าเกือบสองชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ พ่อใหญ่เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะทุกคนตามไปอีกนิดนึงนะคะเที่ยวอัมสเตอร์ดัมด้วยกันหนึ่งวันค่ะ ตรงนี้คือลำคลองหลักนะคะที่เชื่อมต่อมาจากสถานีรถไฟใหญ่เมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมค่ะ เราก็จะไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงสถานีรถไฟก็ว่าได้ค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมครั้งแรกอย่าลืมลงเรือเที่ยวนะคะ เสียดายวันนี้ไม่มีแสงแดดค่ะทุกคนแต่ก็ถือว่าไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะยี่สิบสี่องศาได้ค่ะ โชคดีที่ฝนไม่ตกก็แล้วกันนะคะ สำหรับด้านหน้าโตโต้เองคือพระราชวังเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมนะคะจะพาทุกคนชมแถวนี้นิดหนึ่งวุ่นวายนิดหนึ่งค่ะ เมนหลักของเมืองหลวงก็ว่าได้ค่ะจุดศูนย์กลางของเมืองหลวงนะคะ เสียดายพระราชวังกำลังซ่อมแซมค่ะ ด้านหน้าน่าจะเป็นการประท้วงนะคะส่วนมากก็จะมีการประท้วงเรื่อยแถวๆนี้นะคะลานใหญ่ตรงนี้เป็นลานหลัก นะคะ สามารถประท้วงกันได้ด้วยความสันตินะคะ ประเทศไหนก็ประท้วงที่นี่แหละค่ะส่วนมากช่วยประเทศตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะพาเที่ยวเมืองหลวงอัมสเตอร์ดัมหนึ่งวันจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีจ้า